สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ ExorsistTH นะฮะใน Total War Warhammer ใน part นี้ part ที่ สิบสาม นะครับผม โอเคเรา มาต่อกันจากครั้งที่แล้วเลยดีกว่านะครับผม ตรงนี้เราโดน raid อยู่นะครับ ทางฝั่งนู้นก็เหมือนจะมี กองทัพของ อีกศัตรูมาอยู่ใกล้ๆนะครับ ทำอย่างนี้ดีว่า อืม คิดว่า ตอนนี้มีตรงนี้มีเพื่อนเราอยู่นะครับ เราเราไม่ให้มันได้กลับหลังนะครับเราจะโจมตี ฐานข้างล่างตรงนี้มาเมืองข้างล่างตรงนี้มาเนี่ยยึดมาเป็นของตัวเองนะครับ อ่าเดี๋ยวต้องอัปเกรดไอ้ปราสาทอีกนะครับผมแต่ว่า อ่าเพื่อที่จะได้เงินเยอะขึ้นนะ ทีนี้เราก็ จะได้ มีเงินไว้จ้างทหารเพิ่มนะครับ ตัวนี้นะเราต้องกำจัดให้สิ้นซากนะครับเดี๋ยวดูทางเมืองหลวงดูไหม เมืองหลวงเราดูไม่ค่อยมีอะไรนะครับส่วนบาเรนกาฮิลเนี่ย จะสร้าง ไอ้ tool workshop เพิ่มอัปเกรดนะครับเพื่อให้เงินเยอะขึ้นนะ อืม เดี๋ยวดูรอบๆแป๊บนะครับ เอายังไงดีทางนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราตัดสินใจโจมตีเมืองนะครับแต่เรา
For wisdom of the land.
กองทัพนี้จริงๆก็มีพร้อมแล้วนะครับมี ไกโลเรียบร้อยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะได้ ลองเอาไกโลมาใช้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆดูครับ Public Order เราลดนะครับสำหรับเมืองหลวงเรานะครับเดี๋ยวเรา ทำลายไอ้ตัวนั้น to เรียกว่าอะไรอะ Market Trade ทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาสร้าง Public Order ไอ้ ที่สร้างให้ช่วยเพิ่ม Public Public Order นะครับ สำหรับเทอมนี้นะฮะ โอเคเราเอากองนี้เดินออกมาเลยครับกดดันนะครับ เอาตัวนี้เข้าไปกะว่าจะ deploy ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะให้มัน deploy เพื่อเพิ่ม Public Order นะครับ เอาละครับ อ่า
Uh-huh.
ตัวนี้นะครับ ดีปลอยไว้ก่อน เอาละ King the King ของเรานะครับผม จมไอเดี๋ยวดูแท็บไอในส่วนของ Tactical Map นะครับดูว่า Faction เนี้ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับก็มันมีสองเมืองด้านบนนี้นะฮะ ทางด้านล่างจะเป็น Red Fang นะครับส่วนตรงนี้เป็นของเพื่อนเราขั้นกลางไว้นะฮะลายของเราขั้นกลางไว้นะครับ มีของไอ้มือแดงๆนั้นนิดหนึ่งครับตรงทางด้านซ้ายนะฮะ โอเคถ้าเราตัดกำลังตัดทางหนีมันก็น่าจะช่วยได้นะครับ มาลุยนะครับโจมตีเลยครับป้าบเขาให้ เป็นไงล่ะ กองกำลังเราเยอะกว่า แบบมหาศาลมโหฬารยังไงก็น่าชนะครับลุยเลยดีกว่านะครับผม มาเอาละครับผม ดูในส่วนของกองทัพนี่มันขึ้นเนินนะเนี่ยขึ้นเนินเรา เอา พวกโจมตีระยะไกลไว้บนเนินดีไหม ค่อยๆย้ายครับ ผมวางแผนนะตรงนี้เอาไว้ให้เป็นพวกยิง แบบโปรเจกต์ตายนะฮะ พวกทหาร พวก ธนูครับ กรุ๊ปไว้กรุ๊ปหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราเดินหน้า พวกปืนใหญ่ไว้ที่มันทำไมมันใกล้จังวะ มูไปมูไป เดินขบวนกันไปครับ อือหือ มันเดินขึ้นมันสวนมามันใกล้มากเลยนะตอนนี้ ไม่น่าทันว่ะครับ เอาราชาเราเข้าตีเลยดีกว่าครับ นี่มันชุลมุนวุ่นวายแน่ครับโอ้โหแล้วโอ้ยทหารระยะประชิดเราเดินขึ้นมาไม่ทันแน่ครับ ว่าผมวางแผนพลาดไปนะเนี่ย ลองดูลองดู ยิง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 ครับยิงไปแล้วครับ เอ้ย มีทหารเข้ามาแล้วเออทางซ้ายเราโดนไปแล้ว เออ เปิดบัฟให้เดอะคิงเรานะครับ หวดไปครับโซโล่ไปข้างหน้านะ โอ้โหแล้วตอนนี้แบบชุลมุนวุ่นวายมากครับกองไหนเป็นกองไหนนี่ผมไม่รู้แล้วเนี่ย เอาไงเดี๋ยวปล่อยมันไปตามยถากรรมไหมเดี๋ยวมันก็น่าชนะเองไหมของเราเยอะกว่าเยอะเลยนะครับ โอเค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  ยิงไปนะยิงไปครับ ดูทางด้านขวากองนี้โจมตี แม่ทัพฝั่งนั้นนะฮะ มันมีตัวยืนยิงฟรีเราอยู่ด้านหลังเราต้อง จัดการให้เรียบร้อยนะฮะ เสียงปืนเสียงปืน โอเคโอเคเริ่มมันเริ่มแตกครับแตกกันไปคนละทิศคนละทางนะ อ้าวชนะครับผม เราก็ไล่ไล่มันไปนะ เอาธนูยิงครับเรายิงจากที่สูงมันได้ยิงได้ไกลหน่อยมันน่าจะ ตายง่ายขึ้น โอ้โหมันโปรเจกต์ตายหน่อยฟุ๊บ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  นั่นแหละครับนั่นแหละยิงไปครับกองนี้น่าจะ เสร็จเราทั้งกอง ตายไหมเนี่ยหมดไหมเนี่ยหมดไม่หมดหมดไม่หมดยิงไม่โดนเลยวะยิงลงไปปัญหาฝนไม่ล้มสักตัวเลยครับ อือหือกระเด็นไปหนึ่ง ไปวิ่งตามวิ่งตาม ราชาเราเปิดบัฟวิ่งจะทันไหม มันดูเหมือนไม่ได้ไวขึ้นเลยนะน่าจะเป็น speed ไม่ใช่ speed ในการวิ่งน่าจะเป็น speed ในการโจมตีมากกว่านะครับ เพราะดูจากการเดินการวิ่งแล้วมันช้าเหมือนเดิมเลยครับ ขี้เกียจไล่แล้วเดี๋ยวเราจบเลยดีกว่าไหมเนาะเราจบเลยดีกว่านะครับผม เออโอเคจบนะฮะ มาดูผลกันนะครับผลเราเอ่อ ฝั่งเราเสียไปสามสิบเก้านะฝั่งนั้นเสียไปสามร้อยกว่าๆนะครับหมดกองนั่นแหละครับ เราก็จะทำการ เอ่อ occupy นะฮะ ใช่แล้วครับ เป็นป้อมเราเรียบร้อยนะครับผมโอเค ทีนี้มาดูต่อนะครับว่าเราจะทำยังไงต่อดีนะ เดี๋ยวนะครับดูเราจะสร้างอะไรดี มันมี ซอใหม่ด้วยครับมันมีเหมืองเกลือนะครับเหมืองเกลือ เรายังไม่สร้างเหมืองเกลือตอนนี้นะ นะฮะ เอาทหารแล้วก็ up skill ก่อนเล็กน้อยนะครับทำเป็น ด้านบนนี้ต้องเคลียร์ quest แล้วถึงจะได้มา quest รับจากไหนวะ ไม่เป็นไรครับเราเอาไป up เป็น leader ไหมอ่า leader นะครับ leadership เพิ่มนะครับเก้ามาโอเค กองนี้นะครับยังมีกองหนึ่งที่เราต้องต้องจัดการให้เรียบร้อยนะฮะ ทางด้านบนมีศัตรูเดินมาแล้ววะ เอาเดินไปไล่มันดีไหม อย่างก่อนเอาด้านล่างนี้ก่อนนะครับเอาตรงนี้ก่อน งั้นมันก็เรทเราอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าๆนะครับ ก็ต้องจัดการมันให้เรียบร้อยนะ เอาละเอาละ มันมีสิบห้ากองมันมี เราไม่รู้มันมีอะไรบ้างด้านหลังนะครับ เรารู้แค่นี้นะฮะ อาจจะเป็นพลธนูเยอะก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองเดี๋ยวก็รู้เลยครับ โอเคเปลี่ยน standing นะครับโจมตีเดินเข้าไปเลยโบกครับบุก ทาง โอเคครับไม่เลวร้ายอะไรครับเราน่าจะได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะ อืมมีนิดหน่อยนะครับมีพวกยิงระยะไกลประมาณ เจ็ดแปดมั้งเจ็ดแปดตัวนะโอเคเดี๋ยวเรามาลุยนะ อ่า วางแผนกันนะครับผมโอเค เราจะ ให้ ตัวประชิดอยู่ด้านหน้านะครับเหมือนเคยนะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องมีการจัดกรุ๊ปกันเล็กน้อยนะ เอาเป็น พวกยิงระยะไกลๆครับไว้ด้านหลัง นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ พวกนี้นะครับเป็นพวกเมลียืนด้านหน้านะครับยืนขวางนี้อ่ะ แล้วก็มีพวกธนูนะครับยืนปืน ธนูกับปืนนะครับยืนอยู่ด้านหลังตรงกลาง แล้วก็ แม่ทัพเราแม่ทัพแม่ทัพล่ะอยู่ตรงกลางนะฮะ กรุ๊ปกรุ๊ปไว้อ่า ทีนี้ก็ด้านหลังจะเป็น พวกสายระยะไกลนะครับ โอเคเราไม่ทำให้มันยิงเราจะให้มันยิงต่อเมื่อเราสั่งนะครับ พวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมย้ายให้มันเป็นที่เป็นทางนะครับเรา move นะฮะ move พวกปืนใหญ่กับพวกเอ่อ เฮ้ยขออภัยครับ อ่า แบบนี้แล้วกันเราให้มัน balance balance กันหน่อยครับมีพวก projectile อยู่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราเราถึงระยะยิงแล้วเรายิงสั่งยิงครับยิงตามขอบขอบก่อน มันอาจจะวิ่งใส่เราได้นะฮะ โอเคยิงเลยยิงเลยนะครับขี้เกียจเลือกเป้าแล้วให้มันยิง ตามยถากรรมเลยไหม ให้มันยิงตามยถากรรมเถอะครับแล้วแต่เลยครับ ตูมตูมตูมยิงไปครับอืม รอครับรอ รอมันเข้าระยะ อีกสักนิดนะ ก็ยิงปืนใหญ่ตัดกำลังไปก่อนนะครับ แม่ทัพมันกิ้งไปนู่นแล้ว บึ้ม อืม โอ้มันยิงกระเด็นไปเลยนะฮะ
Miners! Dwarfs ready forever! For both dwarf and leg! Dwarf warriors! Yes! Yes!
เอาละเราโอ้โหเราเราไมเนอร์เราวิ่งไปทางด้านขวานะครับพร้อมธนูสนับสนุนนะ วิ่งตรงกลางไปวิ่งตรงกลางไปเข้าปะทะตรงกลางนะครับ
Thunderous vengeance!
อ่ะให้พลปืนยิงสนับสนุนนะ ตอนนี้เริ่มครับสาดกระสุนใส่กันแล้วครับสาดกระสุนใส่กันเป็น หาฝนแล้ว มันเป็นจุดเด่นของเกมตระกูลนี้เลยนะครับฉากรบนะครับ แต่เราไม่ได้ลงไปคุกคีอยู่ด้านล่างมันนะฮะ แล้ว ยิงยิงออกไปนะครับปะทะกันไป ใครเป็นใครแล้วทีนี้อ่ะเอาแม่ทัพเราลืมแม่ทัพนะครับ แม่ทัพมันอยู่นั่นแล้วแม่ทัพเราวิ่งเข้าไปใส่นะฮะ โอเคแม่ทัพเราเข้าปะทะโป้มนะครับ สดงดงามอลังการนะครับ ยิงไปครับยิงไปยิงไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ปล่อยมัน ยิงกันไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ชนะครับ หายไปหลายทัพแล้วครับ เรียบร้อยเห็นไหมมันยากเลยครับสบายนะฮะ
Warriors! Move now! Take them down!
เราก็เหมือนเดิมเหมือนเคยครับปล่อยมันไล่ล่าเศษเล็กเศษน้อยไปนะครับเราก็นั่งดูนะครับ เนี่ยมันวิ่งตามคิดว่าตามไม่ทันมั้งเนี่ย เราปล่อยมันยิงไปเรื่อยๆแล้วกันครับแล้วเร่งเวลา เราจนกว่า เราดูว่ามันจะ เสร็จเมื่อไหร่นะฮะ ปล่อยไม่ทับอะไรแล้วเฮ้ยง่วง ง่วงจัดนะฮะ พากเองง่วงเองครับนอยไล่ไปไล่ไปปล่อยมันไล่ไปนะ โอเคจบแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าเออเราเสียไปประมาณเก้าสิบฝั่งนั้นเสียไปอยู่ สี่ร้อยกว่าหรือสองร้อยแปดสิบครับ อือหือ เดี๋ยวนะค้างเหรอ อ่าเดี๋ยวเราเอาอะไรดีเอาเงินหรือว่าเอา leadership ดีเอา leadership ดีกว่านะฮะ
Move!
โอเคโอ้ได้ของด้วยครับ ออกเบลดนะออกเบลดกับอ่าเป็น อะไรไม่รู้ว่ะ มีคำนะครับ local region นะฮะ แล้วทำไมเราติดลบวะ มันดินแดนเราเนี่ยทำไมเรา ตัวละครเราเสียหายกองทัพเราเสียหายนะ จะอัพ skill แป๊บหนึ่งกับมีสอง skill อัพอะไรดี เอาเป็น leadership กับอ่า อ่าอะไรเดียลืมนะครับ มีเป็น เอาเป็นกระสุนไหมกระสุนของ พวกพลระยะไกลนะครับ
The clan demands war!
อ้าวตามไปตีไม่ถึงด้วยนะฮะ ตามไปซ้ำก็ไม่ได้เอาไงดีวะ เราต้องออกจากแดนตรงนี้ก่อนนะไม่งั้นเราเสียทหารนะ
My axe thirsts for war. We march. Shoulder axes, lads.
อืมโอเคเรามาไอ้ตรง นี้นะครับแล้วเราก็
We move.
พักฟื้นเอาทหารเอากลับมา ทางด้านนี้ มีให้สร้างอะไรไหมไม่มีมีมีอะไรไหมครับไม่มีอะไรบ้าง
What needs to be done?
อ่า sabotage นะครับ
They'll struggle now.
sabotage ก่อการร้ายมันเอา fail ว่ะ เซ็งเลย เอาละเราจบ turn นะครับประมวลผลกันไปนะฮะ รอนิดนึงนะครับผมเหมือนจะใช้คอม render คลิปอยู่นะครับมันก็เลยช้าหน่อยๆนะครับมันหน่วงๆนิดๆนะครับ ก็อดทนแล้วเนาะ โอเค ยังไม่หมดเลยอ่ะ
Ask your favour, and I will check with the Demos Kron that you are worthy.
อ้าวมีคนมาเสนอเงินให้ไม่ใช่เสนอเงินสิ เทรดนะครับ แล้วก็ accept offer ไปนะฮะ เงินเงินทองทองเราอยู่แล้วครับ อืม มี quest มานะครับ แล้วก็นี้อะไรเนี่ยอ๋อ Public Order ลด growth ก็ลดนะครับ ตรงนี้เหรอโอ้โห ตรงนี้นะครับ เอ่อสร้าง Public Order นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ เอ่อ โอเคเราสร้าง Public Order นี่ Garrison Public Order มันเป็นในชนิดอันนี้นะฮะ โอเค สร้างไว้สอง turn อ๋อ ก็ growth ไม่จำเป็นแล้วนะครับ delete ทิ้งได้นะฮะ
My axe thirsts for war.
เอ่อฝั่งนี้มันมีอะไรวะเราไม่เห็นเดี๋ยวเราเอา
A wise plan.
ฮีโร่เราไปเปิด map แป๊บนึงนะครับ โอ้โห มีทัพอยู่ตรงนี้ กดดันมันอยู่ว่ะโจมตีมันอยู่ด้วยน่าจะเสร็จในไม่ช้านี้นะฮะ โอเค มีคนตัดกำลังมันไปแล้วเราไม่ต้องไปยุ่งมันกับมันนะครับตรงนี้มาดูสร้างอะไรได้ครับ โอเค อ่า mining pit นะครับเรียบร้อย เหมืองเกลือ
Onward.
ตามไปจัดการไหมหรือว่าเราปล่อยมันไว้ดี อ๋อแล้วมัน จะโจมตีตรงนั้นมาครับ
Let us begin.
เออเดินทหารเข้ามาก่อนนะครับ
One rug.
ให้มันตีตีไปเราจะได้ยึดไว้ก็ดีนะความจริง อยากได้อะแต่มันเป็นของอะไรเราไง
Let us hear about this.
ถ้าเราแบบ จะไปตีมันก่อนก็ไม่ได้นะฮะ ให้มันถอนตัวออกไปเองนะครับ โอเค ฝั่งนี้นะสอง turn ใกล้ละ
Arcane winds under control.
โอเค ไม่น่ามีอะไรมัน deploy ไว้ก่อนนะ เออลืม deploy ครับ บอกว่า Public Order จะเพิ่มไม่เห็นเพิ่มเลย อันนี้โอเค โอเค จบ turn ไว้ก่อนไหมจบ turn ไว้ก่อนนะฮะ โอ้ยคอมผมหน่วงเอาจบ turn โอ้ยหาเอาหาเอาผมง่วงอะไรขนาดนี้ จะง่วงอะไรเบอร์นั้นนะฮะง่วงง่วงนะครับ เวลารอมันประมวลผลนี่ง่วงสุดๆเลยนะฮะ โอเคใกล้แล้วมั้ง ยังไม่เสร็จยังไม่ถึงยังไม่ถึงภาวะนะภาวะของสุดท้ายนะครับที่ เข้าระบบประมวลผลของเรานะฮะ โอเคมากว่าจะเสร็จนะเล่นเอาง่วงกันไปข้างนึงเฮ้ยมีใครมาตรงนี้วะ มันมาทางเรือวะครับคุณผู้ชม
I'll ignore that.
มีเรือ ด้วยนะ
I'll sense a clan and hold. Onward.
เดินเดินฮีโร่ตรงนี้มาก่อนมันมีเผ่าเผ่าอะไรเผ่าวงกุฎเนี่ยครับ มีศัตรูแล้วด้วยนะความจริง ทางนี้นะฮะ เรื่องค่าฮีโร่สร้างไกรสั้นเลเวลสองมาอย่างก่อนดีกว่านะครับ ปราสาทปราสาทปราสาทเลเวลสอง ไกรสั้น อันนี้เป็นอะไรวะ มันเหมือนบวกเงินนะ สร้างอะไรสร้างปราสาทไหมไม่สร้างสร้างนะครับสร้างปราสาท โอเคด้านล่างด้านล่าง ข้างๆนี่เป็นของเพื่อนเรานะเราเดินมันมาด้านล่าง เผื่อไว้ก่อนนะครับเผื่อไว้จะช่วยเผ่าที่กำลังเราที่เราที่เพื่อนเราที่กำลังซีดเมืองอยู่นะครับ โอเคเราเดิน engineer ลงมาด้านล่างอยากเห็นด้านล่างว่าเป็นยังไงนะครับมีทหารมากน้อยแค่ไหนนะครับ ด้านล่างโซนนี้ทั้งหมดเป็น red flank หมดเลยครับ ด้านบนคงไม่มีอะไรต้องห่วงมั้ง โอ้สองอันนี้เขาตีกันอยู่ครับเราไม่เกี่ยวเรายังไม่อยากไปยุ่งนะครับเราจัดการธุระของเรายังไม่เสร็จนะ อืม ขออนุญาตดื่มกาแฟนะครับ ง่วงเหลือเกินนะครับ เราก็จะเนเลตกันต่อไปนะครับ ยังไม่ได้เข้าฉากรบใดๆนะครับ อืม วันนี้ผมกำลังเอามาตีเราอะ มันบวกเราแล้วนะครับ จะมันบวกเราสิต้องบวกมันนะครับขี้เกียจแล้วเพื่อความรวดเร็วเรา auto resolve ไปเลยไหม ไงเราก็ชนะนะ auto resolve นะครับ อืมขี้เกียจเข้าฉากรบนะ อ่ามาดูกันนะครับเอาถึงอุตส่าห์ตายไปสองอยู่นะครับ ตายไปสองได้ของด้วยนิดนึง level up หนึ่งนะครับ อ่าโอ้โหเงินเยอะเหลือเกินเว้ยแซกกับ occupy ครับ
Grudges will be settled.
รีดเงินมาด้วยนะ โอเคได้เงินมาละ เอาเอามีคนบุกเราอะครับผมมีแค่นี้เองจะบุกนะมัน